วันนี้จะพาไปชมเจ้าหน้าหล่อผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพันสองร้อย บาท จะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกัน
You are my life. Yeah, you make me fight for what I.
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สมยงคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมตุ้ยสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเจ้าหน้าหล่อนะครับผม ผมบอกไว้เลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ฟรีดาวน์นะครับลูกค้านี่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการออกรถนะครับ แล้วก็ ออกได้ทุกอาชีพแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนนะครับลูกค้านี่อ่ามาดูด้านหน้าของเราเลยดีกว่านะครับนี่หน้าหล่อๆแบบนี้นะครับอ่าสภาพเดิมๆสวยๆอุปกรณ์เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับลูกค้านี่ไฟตัดหมอกนะครับผมมีให้ครบนะครับตาไฟอ่าเดิมๆจากศูนย์โรงงานเลยนะครับลูกค้านี่สภาพแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับสีเดิมโรงงานทั้งคันแท้ๆเลยนะครับอ่ารถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับลูกค้านี่หน้าแท้นะครับลูกค้านี่อ่าสภาพแบบนี้ครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างรถคันนี้กันบ้างนะครับลูกค้านี่สำหรับด้านข้างรถคันนี้นะครับนี่เราก็จะมีล้อแม็กให้นะครับผมนี่ล้อแม็กเวลขอบสิบแปดนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับลูกค้านี่ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้านี่จัดทรงซิ่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่สภาพใหม่ๆแบบนี้ครับจากป้ายแดงเลยนะครับลูกค้านี่อ่าเดี๋ยวถัดมาดูจากด้านข้างนะครับนี่กระจกโครเมียมนะครับนี่โคมไฟตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับลูกค้านี่มือเปิดโครเมียมนะครับลูกค้านี่อ่าสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับบอดี้บางๆนะครับลูกค้าไม่มีรอยชนรอยคว่ำมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้านี่อ่ามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็นี่ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานแท้แน่นอนนะครับนี่ป้ายโครเมียมอะไรโครเมียมทุกอย่างนะครับสียังสวยๆเงาๆอยู่เลยนะครับลูกค้านี่อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ช่วงล่างรถคันนี้กันบ้างนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับลูกค้านี่เรามาดูกันเลยนะครับลูกค้านี่ช่วงล่างผมบอกเลยครับว่าดำสนิทไม่มีสนิมสักชิ้นเดียวนะครับลูกค้านี่สภาพเดิมๆนะครับช่วงล่างผมบอกเลยว่า รถไม่เคยลุยน้ำเค็มมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าอ่าสภาพสวยๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวเราไปดูที่ ห้องโดยสารกันบ้างนะครับว่ามันสวยแค่ไหนนะครับคันนี้ นี่นะครับผมห้องโดยสารของเรานะครับคันนี้เปิดแคปได้นะครับลูกค้านี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับเราทำการห่อเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยครับเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงครับลูกค้านี่อ่าทำให้ใหม่แล้วนะครับลูกค้านี่สวยๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับกุญแจรีโมทนะครับลูกค้าอ่าแอร์แบ็กนะครับคู่หน้ามีให้ครบนะครับแล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งจุดนะครับผมนี่แล้วก็มีตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับลูกค้านี่เป็นเกียร์ธรรมดามีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยนะครับลูกค้านี่อ่าใครได้ไปนะครับผมบอกเลยว่าออปชั่นครบๆแบบนี้นะครับราคาแบบนี้นะครับโคตรถูกแล้วนะครับลูกค้าอ่ามาเดี๋ยวเราไปดูที่ ห้องเครื่องกันบ้างนะครับลูกค้า มาครับผมนี่มามาดูที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับลูกค้านี่คันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลนะครับลูกค้านี่อ่าเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลนะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าอัตราเร่งโคตรดีครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันอ่าดูแลรักษาง่ายครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งละพันกว่าบาทเท่านั้นเองครับลูกค้านี่อ่าใครได้ไปนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับลูกค้านี่ทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ดูแลรักษาง่ายครับสมกับเป็นโตโยต้าแน่นอนนะครับลูกค้านี่ด้านในก็สภาพเดิมๆทุกจุดนะครับนี่คานหน้าอะไรทุกอย่างเดิมๆนะครับดูเลยนะครับนี่ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะครับลูกค้านี่ไม่มีชนไม่มีคว่ำมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้า อ่า มาครับผมอ่าโอเคครับผมสรุปคันนี้เลยนะครับอ่า Toyota Revo นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลนะครับราคาเราขายเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทุกอย่างเลยนะครับผมอ่าฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะครับหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถออกรถกับเราได้ง่ายๆนะครับขอให้ลูกค้าพิมพ์คำว่าจอง เก้าสิบเก้า บาทอ่าเดี๋ยวเราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปจัดทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าทันทีเลยนะครับลูกค้าอ่าถ้าใครสนใจนะครับถ้าใครสนใจรถคันนี้ครับโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า หก สาม หก หนึ่ง ห้า นะครับผมเบอร์ผู้จัดการตุ้ยนะครับผมหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ